ใต้ทะเลมีแต่สัตว์แปลกๆ นอกจากเจ้าปลาตัวนี้จะมีหน้าตาที่น่ากลัวแล้ว มันยังมีวิธีการดักจับเหยื่อที่โคตรจะตึงอีกด้วย นี่คือปลา Northern Stargazer พวกมันเป็นปลาที่มีความยาวประมาณ ห้าสิบหก เซนติเมตร และอาศัยอยู่บริเวณก้นมหาสมุทรทางชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกาในระดับความลึกที่ สามสิบหก เมตร โดยมันมีลักษณะพิเศษที่ดวงตาของมันจะอยู่บนส่วนยอดของหัวมัน ลำตัวและหัวมีขนาดใหญ่ออกทรงกลมๆ มีปากที่กว้างสามารถงับเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว มันมีวิธีการหาอาหารด้วยการฝังตัวลงในพื้นทราย แล้วก็รอจนกว่าเหยื่อจะเข้ามาในระยะการโจมตี จากนั้นก็งับเข้าให้หายไปในพริบตา เจ้าตัวนี้มีพลังการต่อยที่สามารถทำลายเปลือกหอยได้เลยนะ มันมีชื่อว่ากั้งตั๊กแตนเจ็ดสี พวกมันมีความยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร และมักอาศัยอยู่ตามพื้นทรายนอกเขตปะการัง ที่เขตอินโดแปซิฟิก และในน่านน้ำของไทยส่วนมากเนี่ยจะพบที่ฝั่งทะเลอันดามัน พวกมันมีลักษณะต้นลำตัวเหมือนกับตั๊กแตนตำข้าว ท้ายลำตัวจะเหมือนกับกั้ง นี่สินะลูกครึ่ง นอกจากมันจะมีสีสันที่ดูสดใสแล้ว ความสามารถพิเศษของมันยังมีอีกอยู่ที่ขาหน้าของมัน ที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้จับเหยื่อเหมือนตั๊กแตนตำข้าวเฉยๆ แต่มันยังสามารถปล่อยแรงดีดที่ทรงพลังได้อีกด้วย แรงถึงขั้นสามารถทำลายเปลือกหอยแข็งๆและกระดองปูได้แบบง่ายๆเลย แรงไม่แรงก็ลองฟังเสียงดูแล้วกัน ลองนึกสภาพถ้ามันดีดใส่เราเนี่ย ไม่ใช่แค่เสียงดีดของมันหรอกนะที่จะดัง แต่เป็นเสียงร้องของเรานี่แหละที่จะดังต่างหาก เห็นตัวสีสวยๆแบบนี้แต่มันก็มีพิษถึงตายเลยนะ เจ้าตัวนี้คือมังกรทะเลสีฟ้า เห็นรูปร่างเหมือนปลาแบบนี้แต่มันเป็นสัตว์จำพวกหอยนะเออ โดยเราจะสามารถพบมันได้ในมหาสมุทรทั่วโลก แต่ในเฉพาะน่านน้ำเขตร้อนเท่านั้นนะ พวกมันมีรูปร่างลักษณะที่แปลกพอสมควร ลำตัวออกสีฟ้ามีลวดลายที่สวยงาม ขนาดโตเต็มที่จะมีความยาวเพียงแค่สามเซนติเมตรเท่านั้นเอง แต่ถึงมันจะมีขนาดจิ๋วแต่ในตัวมันก็เต็มไปด้วยพิษนะนะ ซึ่งพิษของมันเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายเข้าสู่ปอดและหัวใจได้เลยนะ ดีไม่ดีนี่ถึงตายเลยนะทุกคน นอกจากหิ่งห้อยจะเรืองแสงได้แล้ว ยังมีสัตว์น้ำที่สามารถเรืองแสงได้อีกนะ นี่คือเจ้าหมึกหิ่งห้อย พวกมันมีรูปร่างลักษณะเหมือนกับหมึกธรรมดาทั่วไปเลย แค่จะแตกต่างตรงที่เจ้าหมึกชนิดนี้เนี่ยมีอวัยวะพิเศษที่เรียกว่า
Photophores.
นั่นแหละ ซึ่งมันเป็นอวัยวะของต่อมที่ทำหน้าที่ในการเรืองแสง เพราะแบบนี้แหละมันถึงพิเศษกว่าหมึกธรรมดา โดยเจ้าหมึกหิ่งห้อยนั้นจะอาศัยอยู่ในใต้ทะเลที่มีความลึกประมาณ สามร้อยหกสิบห้า เมตร ส่วนมากที่พบจะอยู่ที่อ่าวโทมายะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในทุกฤดูผสมพันธุ์เนี่ยพวกมันจะมาวางไข่ที่นั่น และมักจะโดนคลื่นซัดขึ้นมาบนชายหาด สุดท้ายก็ไม่พ้นถูกเอามาทำเป็นอาหารเหมือนเดิม เจ้าปลาไหลชนิดนี้นอกจากจะมีความสวยงามและยังมีความแปลกอีกด้วยนะ เจ้านี่มีชื่อว่าปลาไหลริบบิ้น พวกมันเป็นปลาไหลทะเลที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกและในอ่าวไทยทะเลอันดามันบ้านเราก็มีนะ เจ้าปลาไหลชนิดนี้มีลักษณะเด่นเลยก็คือลำตัวของมันจะคล้ายกับริบบิ้นมาก โดยเฉพาะเวลาตอนมันแหวกว่ายน้ำทะเล และพวกมันยังมีความแปลกตรงที่ยังสามารถเปลี่ยนแปลงเพศตัวเองได้ตามวัยอีกด้วย โดยเมื่อตอนมันยังเล็กๆเนี่ยจะมีสีดำ โดยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย แต่เมื่อโตขึ้นตัวมันจะเป็นสีน้ำเงินและเป็นตัวผู้ และเมื่อมันมีอายุเพิ่มขึ้นอีกลำตัวมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและกลายเป็นตัวเมีย ช่างเป็นความสามารถที่ไม่ต้องผ่านการดัดแปลงเพศจากหมอเลยวิพวกมันสามารถโตเต็มที่และมีความยาวได้ประมาณหนึ่งเมตร นอกจากจะแปลกและยังพบได้น้อยอีกด้วยอะ เอ๊ะ ตกลงจะปลาหรือจะนก ที่สงสัยแบบนี้เพราะเจ้านี่มีชื่อว่าปลานกแก้ว สรุปมันคือปลากระดูกแข็งที่มีสีสันสวยงามอลามแท้และตะลึงตึงโป๊ะ พวกมันจะอาศัยอยู่ตามแนวปะการังเขตร้อนและในหน้าน้ำของไทยทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามัน ลักษณะเด่นของมันเลยก็คือปากของมันที่จะมีฟันคล้ายๆกับจะงอยปากนกแก้ว เพราะอย่างนี้นี่เองแหละมันก็เลยได้รับชื่อว่าปลานกแก้วนะ โดยมันจะใช้ปากแข็งๆของมันเนี่ยในการขูดสาหร่ายที่เกาะอยู่ตามแนวปะการังและก็โขดหินกินเป็นอาหาร พวกมันมีอายุเฉลี่ยประมาณเจ็ดปี และความแปลกของมันเลยคือในตลอดช่วงอายุของมันเนี่ยจะเปลี่ยนในทั้งสีแล้วก็เปลี่ยนเพศได้อีกด้วยนะบ้า โดยพวกมันเนี่ยจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงและมีจ่าฝูงเป็นตัวผู้ แต่ถ้าหากจ่าฝูงตายเมื่อไหร่หนึ่งในตัวเมียก็จะเปลี่ยนเพศเป็นตัวผู้แล้วก็รับหน้าที่เป็นจ่าฝูงต่อไป <laughs> อย่างนี้ก็มีเหรอวะเนี่ย นี่คือสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่อาศัยอยู่บนโลกนี้มานานกว่า สามร้อย ล้านปีจนมาถึงปัจจุบันนี้ มันก็คือไอโซพอดยักษ์นั่นเอง หรือในชื่อเรียกของไทยที่เรียกกันว่าแมลงสาบทะเลยักษ์ พวกมันอยู่ในตระกูลเดียวกันกับกุ้ง กั้ง แล้วก็ปู มันเป็นสัตว์ทะเลน้ำลึกที่อาศัยอยู่ในใต้ทะเลที่มืดมิด ส่วนใหญ่ที่พบเนี่ยจะพบในมหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรแปซิฟิก และมหาสมุทรอินเดียที่ระดับความลึกถึง สองพัน เมตรเลยนะเออ แต่ก็มีบันทึกว่าเคยพบตัวที่มีขนาดใหญ่ถึง แปดสิบ เซนติเมตรเลยนะเกือบเมตรเลยนะจะบ้า พวกมันได้รับฉายาว่านักทำความสะอาดก้นทะเล เพราะพวกมันจะคอยกินซากสัตว์ที่ตายแล้วตกลงไปเบื้องล่าง ซึ่งมันสามารถกินวาฬทั้งตัวให้หมดได้เพียงเวลาไม่กี่วัน โดยเจ้านี่ยังมีความอึดถึกทนตรงที่ตัวของมันนั้น สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องกินอาหารเลยได้นานถึง ห้า ปีเลยนะเหลือจะเชื่อ ดูสภาพหน้าตาไม่น่ากินแบบนี้แต่ที่ไต้หวันก็ยังอุตส่าห์เอามาทำเป็นอาหารได้อีก ซึ่งเมนูนี้จะมีราคามากถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อชามเลยนะ ฉันคนนึงแหละที่จะไม่กินอย่างแน่นอนเลยเฮ้ย ขอบคุณที่รับชมจ้า ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย